มูนยังอยมูนรุดเต็มมัดแถนี้จักไปแล้วเลนทุกคนเลยเลนจ่อช่อส่วนอ้อมไปรูปหัวคอยน้อยมันกัดเอาไหมเอ้าทายสวัสดีสวัสดีอีฟซีสวัสดีตอนตอนบ่ายๆทุกคนเลยตอนนี้13ฟช้โมง ประมาณสิบปานาทีแล้วเดี๋ยวชิโอไปหาอยู่หากินก่อนวันนี้ว่าจะไปความหอยใหญ่กูแหละความเี่ยกูแหละความพยดดนมันจ้ไปตแ,นนแต่หึงละมูนน่าจะบุญนุน่นอยู่แถวๆหอยมันกระตูมันจะยานม่พอเนาะเพราแต่หอยมัน้แหละวันนี้นีทีมงานเมื่อได้พูดถึงเลยประวัติผลเมื่อเลยคืหอหดมีเมื่อแล้วตั้งแต่ทีมงงานเท่าสายลุยผ่านเกล็ก,กับผ่านทองอยังอยู่นี่นะกับคอยสามคน มือนี้นีนจะน่าจะเมดและแดดมือนี้นะมือแรกนี้มันต้องพร้อมละมูกินมะกระ buck นะเป็นปังเป็นปังเมื่อคืนนีก่ก็มาวาดเพิ่นพออยู่แคมบอนนี่แต่บุรีย,ยิ่มันหมูกินมะกระ b u c ชงโตพอจำขับนะพอละคนโตคนเราห้าไปอยพันมิดเลยรัดหาบีเห็นอ่ะได้เลยก็กิน,นากนาแฟก่อนถ้าดุ้นตอนแรกมานี่มาก็ได้เพิ่นมาได้เลยได้เลยก็มักิน พระนมวัดเมื่อไรเ่อไรกินพอดีจำแจ่รถกนแรงนี่มาเยอะรบนแงไงเมื่อคืนก็แจ้งมาห้าโมงนอนบอนเช้าวันนี้ไปรับเช้าเลยมือแหง เยบนี่หกากว่าในมมนี้เราไปทังเลือ เอาน,นี่บมาแถน,นี้มันมีเห็นช่นไปเนอเลอือหมูนี่เกี่ยวขื่นมาเลอือ,อ,อกุออกไหนก๊กบกชอบทกโคกไว้ยังงนี่ยอมาตะดีงมึงเฉกรับคืนามาวะ หมูมีต่หนุ่มของโตบองหมูเลยนะเฮาไปนี่หมูนะมีแต่เฮาไปโบกบังเกิดเฮาบังเกิดประดเติมเฮาไม่ได้เฮานะทีไปไกลวนไกลๆพวกนั้นประเฮาบังเกิดพป็นเวรกับปะทองหมดในเงินแต่ปะทองเพาหมูความากทาทางเนินนี่ความโด่งหมูก็เอ็นห้างไปแล้วนี่แหละ มันใช้มันหากินแถวนั้นหม,มันินดีมองความันนี่เฮินมันไปยอยู่เดี๋ยวนี้ปลาจะผันหกคนเท่ากับวิธาความหกนะคือหมูปลากินน้อไม้กองกองนี่ทุกคนเลย như là mùa khoai này mù mùa khoai nó con, lô con, nó đốt tên mất thế cả mùa nhanh đấy mm <laughs> mùa rút tìm mất tiền chắc nó lên một tụi con đây Lên cho chỗ cho số ăn bưu lấy chỗ cho mùa chắc nếu phải lên nằm ngon như thế mưa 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 nhảy mưa vào đây mưa nhảy mưa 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 Đắp เลาะไปบนอื่นนะหมูอะไรปลาะพัดนี่แต่เฮ้าผมเคยเฮ้าโดบน,น,นะนี่หมูเฮ้านะจะเลาะคนเหนือโอ้ยหมูหมูจืดๆมีมันเขตค,คอยนี่แต่คนเอ้แม,มันเขตค,คอยนี่คคอยเฮ้าเลยนี่ตุ๊กเขตตะจมหาดเลยนี่มันแดดนี่จะไปหาเชือกมะมกระบกกจอมกินมะกระบอกหมูนี่ งู่ะไปเช้านี่ก็เห็นไปมุขคั้นี่น่าจะท่านยู่ทำมาลัดนี่น,นะไปยืนกางที่โพยมักอยู่แถวนี้มุงู มาดานนี่ทุกคนเลยพอพอฟานลิตัวเก่งไปน้ำมู่โง่ฤทิ์เนี่ยโง่ดีนคอยโง่แลนเนือเนือไปบวอย่างหางขาวเเพเ้โอ้พาหนวเล่นรัดเด่ใช่แล้วเลยมันไอบังพุ่มไม้มันอย่าช้ำเดี๋ยวก็โตโง่นะโง่หน้อยนะคอยก็เลยบด้ลันแล้วก็ยังกดิด้ดไปว่าไอ้นาดโง่กัฮับพกรัดอีมันนั่นกั มันมีห้างเด็กก็โง่แม่ใหญ่ไงตัวนึงนะโง่ดับแม่แม่ไม่ดับนะผ่านพันใหญ่เลยลึกเอาดงพู้แล้วเลยห่าด่านอี๋หาบึงมูโง่อี๋นี่เด็กชา้ามานี่เห็นหอยแต่๋ยวว่าถึงงานลึกเห็นหอยของชาวหอยเกือบ มันมี่มงนโง่ยังหล่ะไม่กาสอยู่มันไปน้ำมูอโง่เลยไปก็ไม่มีห้างก็ต้องโง่เลยทุกคนเลยเนี่ยมันโง่อยู่แปดมันก็อยู่ปุ๊บหกแล้วอยู่หกมันก็อยู่ขึงโลดมันอยู่หลันนนงนี่อยู่หมู่ขึงโลด มบ่ถึงมาน้าไ้ทมัดเงี้นมันมีเบ่อนเทาไปมื่อนั้นนั่นหะเออมีเพื่พุ่นนมันจะห้อยเห็นห้อยกันห้อยกับ่อีไปเหมูอันนี้น้มีแคหมูแค่บ้อนียวันกตเห็นมันดูดโชงันไม่อยู่ไปเช่ออยู่ฮั่นีไงฮั่นไม่ทอนหามเห็นเห็บวกันทางมีความบ ถ้ามึงจะเห็นจะห้อยง่ายในความนะห้อยตัวก็ไม่ได้มเสถียรความเอไม่จะห่างเออนี่กินข้าวเพราะ่าชาคอยมานเไงทุกคนเลยไม่มีมานเลยนี่กระทืบตีนชิบะกับว่ไป่น้อไม้ไม้ไายดงจุจุทั้งหมดเดี๋ยวใบหนูไม้ต้มก่อนกินข้าวละเห็นพลานกับว่าโง่นี่ไปน้ำมูกโง่เนาะโย่ Ừ, nó máy à? máy mày hao cả mày con này bay đây tôm là tôm chưa cờ vậy khâu cả trăm treo khăm vậy kinh khăm mày này cả là cao mồm cái tuần này nè phá cả nó từng từng chỉ hầm luôn mọi mọi nhung cả với <laughs> nhau mà đi ดับมาแล้วคอยตับปบอลน้องก่อนทุกคนเลยนี่กันดึกก็จงโคตรเลยถ้าสองโมงขงสีบม่ได้ไปการแล้วกันคึดดุประมาณกันหูมือนะประมาณตีสามตีสี่ยังได้ออกไปการการเจอร์บอลนี่เนาคลิปวิดีโอนี้ก็บมไม่เป็นไรที่ได้ขอจบลงหมดนี้เลยครัก็มักก็เจอพี่ที่ติดตามมาสามชมไปพร้อมได้ไหมในคลิปหน้าทุกคนเลย